เลิกแบ่งชั้นกันเถิดนา ลืมสักนินาเถิดน้องเจ้า
เมื่ออยู่อย่างดอกฟ้า มาไร้เจ้ากาคนเก่าได้แต่เพ้อแต่ฝันถึงคนยามเย้ยเราจึงต้องเศร้าเพราะข้าเราเพียงดิน
เอาเอกขยี้หน่อย ลาก่อนดอกฟ้า น้ำตาไหล ริน ใครจะเห็นคุณค่าน้ำตาเราชาวดิน
คนเหยียดยันกันทั่ว ว่าเป็นหัวลืมตีน
ดินเอ้ยดิน
ดินเอ๋ย หัวเท ทีนเจียมตอน เจอกันมาครั้งที่สิบแล้วผมก็ยังพูดเหมือนเดิมว่า ดาราที่ร้องเพลงลูกทุ่งได้เนียบที่สุดนี่แหละครับเอกลังสิโรจน์
นี่สุดยอด
นอกเหนือจากกรุงศรีวิไลหล่อเจ็ดชั่วโคตร แกร้องแหล่ยาวอ่ะ
ครับเมื่อเมื่อกี้คุยกับลูกสาวก็คือน้องแอล
นั่นน่ะสุดยอด ครับ
แอลบอกว่าเอ๊ะเราต้องขึ้นร้องเพลงไหมเนี่ยงานเราเป็นเจ้าภาพเขาบอกว่าก็คงขึ้นได้เพราะป๋าร้องไปแล้ว
ครับ อ่า
<laughs> เจ้าภาพร้องนำไปแล้วเพราะว่าการร้องเพลงเนี่ยอยู่คู่กับพวกเราตลอดเวลารวมทั้งน้องแอลแล้วก็ป๋าเอ็ดกรุงศรีวิไลของเราก็น่ารักแบบนี้เรื่อยมา
ครับ โอ้นี่สุดยอดของการแหล่ถ้าแหล่ต้องคนโน้นแล้วก็ไปได้เรื่อยเปื่อย
ครับ ครับผม
ไม่รู้แล้วคนในงานเนี่ยมีทั้งหมด สี่ร้อย คนในแกแหล่เอ่ยชื่อได้ทุกคน
ครับ
สุดยอดของ ซี ไอ ดี กรุงศรีวิไล
แล้วก็
วันนี้วันนี้นอกจากจะเป็นงานบวชและถือว่าเป็นงานฉลองความสำเร็จด้วยครับ
ครับครับ
โอ้โห
ฮะพวกเราก็พอยินดีไปด้วย
เราต้องยอมรับครับว่าโอ้โหการฝ่าฟันครั้งนี้สุดยอดจริงๆอ่า
ครับ
ได้ข่าวว่าจากระยองก็มาใช่ไหม
จันทบุรี
เอาพี่ชายเจอคุณจารึกคุณจารึกสสใหญ่
อ่าครับผม
ลูกพี่ผมว่า
พี่ชัยหนึ่งท่านที่เราก็ยินดีมากๆนะครับผมเอาอยู่โน่นนะฮะ
อ๋ออยู่ทางโน้นอยู่ทางโน้นโอ้
โอเค อ่ะโอเคนะฮะวันนี้ผมมีความสุขมากๆแล้วก็ขอบคุณแขกผู้เกียรติขอให้ทุกท่านโชคดีผมมอบเวทีนี้ให้ต่อกับท่านอาจารย์สดใสรุ่งโพธิ์ทองครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณเอกรังสิโรจน์ครับ
ขอบคุณมากครับ
แค่เมื่อกี้บอกกันตรงๆว่าคุณเอกรังสีโรจน์ร้องได้ดีมาก
ใช่
เจ้าของเพลงน่าจะไปเริ่มร้องเพลงได้แล้ว
เอางั้นเปลี่ยนเพลงใหม่เลยเอารักน้องพรก็แล้วกัน
ยินดีต้อนรับในห้างวันนี้ตีเลี้ยงครับจากค่ายโฟเอส
ไอโฟเอสมาแล้ว
ละเด้อ น้องพร พ รจ้า พรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คน บ้านไกลขอมาใส่ อย่าได้ตาตรอง หากว่าเจ้ารับปากจะซื้อหมากซื้อพลูซื้อเนื้อซื้อหมู ไปฝากแม่ พ่อ พ่อท่านดุหรือเปล่าชอบทานเหล้าไหมเอ่ยหากชอบลูกเคยจะหิ้วไปฝากท่านสักแกลลอน จะซื้อผ้าซื้อผ่อนซื้อชุดนอนไม่ใหม่ สร้อยแหวนกำไลไปฝากน้องพ่อ พี่จึงโทรถามก่อนพรรังเกียจหรือเปล่าอย่าให้ไปเฝ้าต้องอดข้าวนะน้องพร โอ้ โอ้ ละนะ น้องพร ใจ เอ๋ยใจไม่รู้เป็นไงอยากไปแต่บ้านพรพี่อยาก ไปนอนที่บ้านของพร ทุกคืนทุกคืน แม้ได้กอดเนื้ออุ่นถ้ามีบุญในแอม จะหอมสองแก้ม ทุกคืนทุกคืน พี่จะปรนนิบัติยอมเป็นทารักเจ้าทุกคำทุกเช้าจะช่วยหุงข้าวผ่าฟืน พี่ทำนา เก่งแค่มาร้องเพลงก็เป็นอากาศเย็นๆจะร้องกล่อมพรทั้งคืน พี่ได้มาอ่อนอ่อนพรเมตตาเธอเจ้าสงสารเธอสาวขอนอนชมดาวสักคืน โอ้ โอ้ ละนะ น้องพ่อ
ขอบคุณเสียงปรบมือและรางวัลน้ำใจครับ
โอ้ขอบคุณสำหรับรางวัลจากเสียโอ๊บก่อนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เสียโอ๊บเรา
อยู่ตรงโน้นเนี่ย
โอ้ขอบพระคุณมากครับ
เสียโอ๊คมาแล้วเหรอ
เออเสียโอ๊บให้มาแล้วเนี่ย
เอ๊ะแล้วทำไมให้คนเดียวล่ะครับ
แล้วเสียจารึกก็ยังเฉยอยู่เลย เสียจารึกนี่รู้ ไปพวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางประกงทางเวงูลงเกอเนื้อหาโอเวกรรมจำพระจากไปไกลตาในอุราระทมตรงไฟ เจ้าตะเมินพี่มองก็จะมองพี่เหมือนผ้าพันกันเปื้อนนานก็เลือนลางไป ใหญ่มาตัดไมตรีน้องมีแฟนใหม่ หญิงชาวนาไรไปกับหนุ่มเศรษฐี น้องเลย
ท่านจารึกศรีอ่อน
นางรถรามงามด้วยศักดิ์ศรียามพี่หลอกเรือมาตามประสาบ้านเราหาคนงามทางข่าวมองหาสาวไม่มีชีวีทำขาดรอง บางประกงน้ำคงไม่ขึ้นลงลงใจอนงก็คงเลื่อนกลอนปากน้ำเค็มไหลคือกระเจิดกระจางใจน้องนางรักน้องเลยจางจากจอมใจนารีสวยสดคงคดดังลำน้ำที่คืนภายดำคงต้องช้ำแน่นอน
ขอบคุณเจ้าของรางวัลด้วย
ต้องจอดเรือขอลาแต่การลางามวอนวอนหลวงพ่อโสธรจงใจยอดชู
ขอบคุณครับ
เจ้าอยู่ แห่งไหนอยู่ไกลหรือไกล สุดกูได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่ที่ยังคอยพระดูอยู่ที่บางประกง
ขอบคุณท่านจารึกศรีอ่อนที่มอบรางวัล
บางประกงน้ำคงขึ้นลงลงใจอนงก็คงเลื่อนเรือนกลอนปากน้ำเค็มไหลคือกระจืดกระจางใจน้องนางรักนางเลยจางจากจอมใจนารีสวยสดคงคดดังลำน้ำที่คืนภายดำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือขอลาแม่กาดางามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงดลใจยอดชู เจ้าอยู่ แห่งไหนอยู่ไกลหรือไกล สุดกูได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่ที่ยังคอยพระดู อยู่ที่บาง
อืมสุดยอด
ขอบพระคุณมาก
เลยไปหน่อยเดียวเองบางปะกง
ใช่ไหม เราเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นที่เกิดของสดใสเลย
ครับ
ครับผม
เขาบอกว่าสดใสต้องคนบางปะกงจริงๆแล้วบ้านเกิดอยู่ตรงนี้แหละครับ
อยู่ตรงนี้แหละ
บ้านลากาตรงนี้แหละ
วาลากา
บ้านลากาแล้วก็เหมือนเปรียบเสมือนน้องชายของท่านสส กรุงศรีวิไลครับผม
ครับ
ก็คลุกคลีกันมาตลอดครับแล้วผมทำนายมาตั้งแต่ก่อนนี้แล้วว่าถ้าคนไม่เลือกสสกรุงศรีวิไลผมก็ว่าไม่รู้คนบ้านเราจะคิดยังไงเนาะ
พูดดีพูดดีพูดดี
งานแปดงานสิบงานไม่เคยขาด
ถูกต้อง
ใช่
ผมเคยมาแล้วก็มาช่วยกันอยู่เนี่ยนะครับเพราะว่าเหมือนกับพี่ชายผมมาทุกงานแล้วแกก็ลงทุกงาน
ครับ ฮะ
แล้วก็นี่แหละครับผลออกมาก็คือความสำเร็จขอบคุณอีกครั้ง
ความความดีที่เขาทำไว้
นะขอบคุณขอบคุณอีกครั้งเลยอ่ะผมคงรับใช้ไปแค่นี้ครับศิลปินรออีกเยอะมากมายและเดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงมีโอกาสได้พบกันขอบคุณอีกครั้งครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สดใส วรบัวทองครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณพี่น้องชาวเขตห้าด้วย